ต่อไปครับ
เป็นเด็บมือ
ครับ ติดมือสไปเดอร์แมน ฟิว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 
Tewnew Channel
นี่ออนนิวจะมาเล่น อะไรครับ
เล่นเล่นเล่นกันต่อ
ใช่ อันนี้คือเป็นเงาแล้วเราก็เอาอันเนี้ยต่อกับเงาใช่ไหมคะว่าเป็นภาพอะไรบ้างใช่ไหมครับ อ่า ตัวแรกเลย อันนี้จะต่อตัวไหน
กบ
อันนี้คืออะไรครับ
กบ
อันนี้คือกบไหนพ่อดูสิ นี่ค่ะ นี่คือกบ อ่า อยู่ตรงไหนครับ
จะตรงนี้
อยู่ตรงนี้อันนี้จะต่อกบแล้ว ไหนแม่ นี่กบเก่งมาก ตัวต่อไปครับ อะไร
ดิง
ลิง ลิงอยู่ตรงไหนเอ่ย ลิงอยู่ตรงไหนครับ
ตรงนี้
ไหนอยู่ตรงนี้ นี่
ดูไกลๆเลย
อ๋ออยู่ไกลๆออนิวเลยเหรอครับ นี่ ตัวต่อไปอะไรครับ
เสือ
เสืออยู่ตรงไหนเอ่ย หนูหมุน หนูหมุนให้ลงล็อกครับลูก แหมอันนี้คือเสือ นี่ ตัวต่อไปคืออะไร
ไอ้โป
ฮะ ฮิปโปอยู่ไหนคะ เก่งมาก ติดนิ้ว ติดนิ้วสไปเดอร์แมน <laughs> อ่า ตัวต่อไปคืออะไรครับ ตัวต่อไปคืออันไหนลูกเก่ง
แม่ มาอย่างวันนี้นะ
ตัวต่อไปคืออะไรเอ่ย ตัวไหนครับ นี่คืออะไร
จ๋า
ช้างอยู่ตรงไหนเอ่ยแต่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  เก่งมาก
มันมันตัวไกลมาก
อ่า อยู่ไกลมาก เก่งมากครับ ตัวต่อไปคือ
อะไร
อันนี้ไม่ใช่มาลาย
อะไร
อะไร ยีราฟ ใช่ ไหนอยู่ไหนเอ่ย ยีราฟอยู่ไหนครับ
มันนี่คืออะไร
นี่เหรอยีราฟครับ
ที่รับ
ครับ ยีราฟอยู่ไหนครับ
หนึ่ง
เก่งมาก ตัวต่อไปครับ
เด็บมือ
ครับ ติดมือสไปเดอร์แมน ฟิว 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 ตัวต่อไปคือ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
ไอ้เราไม่รู้จัก
กวาง
กว่า
อ่า อยู่ไหนครับ กวาง อันนี้ใส่ครับ กวางอยู่ไหนนะ เก่ง โอเค ตัวต่อไปครับ อะไรเนี่ย
สิงโต
สิงโตอยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวต้องหันให้มันตรงล็อกลูก อ่า ต้องหมุน นี่เก่งครับ ตัวต่อไป ตัวต่อไปครับ
ตาย
ม้าลายอยู่ไหนเอ่ย ใส่ให้ตรงล็อกลูกเก่ง ตัวต่อไปครับ นี่อะไร
กระต่าย
ไม่ใช่จิงโจ้ ครับ เก่ง
ในมือเลย
ครับตัวต่อไปคือ
ฮิปโป
ฮิปโปไปแล้วไงแรด แรดครับอยู่ไหนแรดอยู่ไหน แรดอยู่ไหนครับ แรดอยู่ไหนเอ่ย เก่ง เสร็จแล้วค่ะตัวต่อของออนิวนี่นะให้เพื่อนดูค่ะ นี่ค่ะ อ่าออนิวคะ
ไปดู ดู
กดแชร์ กด subscribe ให้ออนิวด้วยนะคะ บ๊ายบาย